เกิดอะไรขึ้นกับอสังหาบ้านเรานะครับ เพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยทางศาลปกครองทำการเพิกถอนใบอนุญาตสร้างคอนโดเป็นรายที่ 3 แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงใจกลางเมืองทำเลราคาแพงเสียด้วย เป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้ารักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับแต่ที่ฉันคุยเรื่องของการเพิกถอนใบอนุญาตจากทางศาลปกครองครับโดยปกติแล้วนะครับการจะทำคอนโดสักหนึ่งโครงการเนี่ยก็ต้องทำการขอใบอนุญาตนะครับพวก EIA ต่างๆประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อคนรอบข้างก็คือกว่าจะสร้างสักโครงการนึงเนี่ยนะครับมันก็ต้องใช้เวลาในการขอเนี่ยพอสมควรเลยครับและพอขอเสร็จนะครับก็จะไปก่อสร้างและนำไปสู่การขายในภายหลังครับในมุมของผู้บริโภคหรือผู้ซื้อเนี่ยก็ happy นะครับเพราะว่าโครงการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วโครงการก็ happy แต่บังเอิญครับในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการเพิกถอนใบอนุญาตครับและมีมากถึง3คอนโดด้วยกันนะฮะในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับในปี 2566 เนี่ยนะมีการเพิกถอนตัว EIA ของศุภาลัยวงศ์สว่างนะครับจากการรายงานเนี่ยได้บอกว่าบริษัทเนี่ยนะครับได้จัดทำรายงาน EIA ตามขั้นตอนของกฎหมาย แล้วก็ได้ดำเนินการขออนุญาตนะครับก่อสร้างตามระเบียบข้อบังคับของหน่วยงานราชการครบถ้วนทุกประการครับซึ่งโครงการนี้ยื่นขอในปี 2559 นะครับแล้วก็จนเสร็จเนี่ยในปี 2564 ครับก็คือยื่นนานถึง 5 ปีเลยฮะก็ถึงบอกไงครับว่าการขอ EIA เนี่ยมันไม่ได้ขอกันง่ายๆนะครับซึ่งมูลค่าโครงการเนี่ยก็สูงถึง 3,200 ล้านบาทเชียวนะครับแล้วก็ทำการโปรโมทลงทุนลงแรงไปเยอะแล้วเนี่ยโดนถอนมันก็เซ็งๆพอสมควรครับและอีกเคสหนึ่งนะครับนั่นคือของแอสตันอโศกนั่นเองนะซึ่งอันนี้โด่งดังมากหลายคนคงเคยได้ยินนะครับเพราะเป็นการเพิกถอนใบอนุญาตก่อสร้างแบบมีผลย้อนหลังด้วยนะซึ่งออกมาในปี 2558 นะครับก็เป็นเรื่องวุ่นพอสมควรนะครับเพราะลูกค้าก็ทำการโอนแล้วก็อยู่อาศัยไปเป็นที่เรียบร้อยกว่า 580 ครัวเรือนและมูลค่าโครงการเนี่ยสูงถึง 6,400 ล้านบาทนะครับทำให้คนก็เกิดข้อสงสัยว่าตกลงแล้วเนี่ยเราจะเชื่อมั่นได้อีกต่อไปหรือไม่นึกว่าจะจบแล้วใช่ไหมครับแต่มันยังไม่จบครับยังมีล่าสุดเนี่ยครับเพิกถอนใบอนุญาตของทาง 125 สาทรเป็นคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมืองนะครับอยู่ตรงถนนสาทรเลยทีเดียวทำเลนี้ถือว่าดีมากๆครับซึ่งก็ค่อนข้างคล้ายกับทางแอชตันอโศกนะครับที่มีการฟันนะฮะสั่งเพิกถอนรายงาน EIA ครับแบบมีผลย้อนหลังซึ่งโครงการนี้เป็นการร่วมทุนระหว่างทุนไทยกับทุนญี่ปุ่นนะครับแต่ในฝั่งของทางผู้พัฒนาเนี่ยก็ยังยืนกรานนะครับว่าการทำการขออนุญาตเนี่ยก่อสร้างโครงการ 125 สาทรเนี่ยขออนุมัติ EIA อย่างถูกขั้นตอนตามกฎหมายนะครับต้องบอกก่อนว่าน่าตกใจพอสมควรนะครับเพราะว่า 125 สาทรเนี่ยนะครับเป็นโครงการหรูนะฮะมูลค่าโครงการเนี่ยอยู่ที่ 8,000 ล้านบาทครับก็คือมากกว่าแอชตันอโศกซะด้วยซ้ำทำเลอยู่ในเส้นสาทรนะครับก็เป็นหนึ่งในเส้นที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยครับถนนเส้นนี้นะครับติดอันดับ 1 ในทำเลที่แพงสุดในประเทศไทย 10 อันดับแรกนะครับอยู่ที่ 2.2 ล้านบาทต่อตารางวาครับก็ค่อนข้างคู่คี่กับถนนที่ใกล้เคียงกันเช่นสีลมครับอยู่ที่ 2.5 ล้านบาทต่อตารางวาครับสาเหตุที่มันราคาแพงก็เพราะว่า1ครับมันอยู่ตรง CBD ครับหรือว่า Central Business District นะครับหรือว่าพื้นที่พาณิชยกรรมนะครับที่ความหนาแน่นสูงในเมืองไทยกับแหล่งของ Office Building นะครับสถานทูตออฟฟิศเกรด A ต่างๆก็มาตั้งพื้นที่ตรงนี้ครับอีกทั้งนะครับยังมีตัวของ Global Landmark ที่อยู่ในรอบข้างอีกด้วยนะครับเช่นสวนป่าเบญจกิติสวนชุมชาติสิริกิติ์นะครับสวนลุมพินีตัววันแบงคอกโปรเจกต์ใหม่ตัว King Power มหานครดุสิตเซ็นทรัลพาร์คและมีร้านอาหารระดับมิชลินเนี่ยหลายที่อีกด้วยครับสืบเนื่องมาจากโครงการนี้เนี่ยมีข้อกังวลนะครับเรื่องของการที่ตัวตึกเนี่ยจะมาบดบังวิวนะฮะของโครงการคอนโด The Med Condominium ครับก็คือเป็นโครงการที่อยู่ข้างหลังตัว 125 สาทรนั่นเองคือ The Med เนี่ยก็อยู่มาก่อนนะครับแล้วก็เป็นตึกที่แบบ luxury หรูหราใจกลางเมืองตัวหนึ่งเลยฮะที่มาที่ไปเนี่ยก็คือเจ้าของร่วมอาคารชุดของ The Med เนี่ยนะครับทำการฟ้องร้องนั่นเองต้นบอกว่าที่ดินแปลงนี้มันมีเรื่องราวเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 10 ไร่ครับต่อมาในปี 2547 นี่นะครับทาง Developer เนี่ยได้ทำการแบ่งที่ดังกล่าวเนี่ยออกเป็น 2 แปลงด้วยกันครับก็คือ 7 ไร่และก็ 3 ไร่นั่นเองแต่เนื่องจากที่ดิน 2 แปลงดังกล่าวเนี่ยนะครับได้ใช้ในการขออนุญาตก่อสร้างโครงการเดอะเม็ดไปแล้วนั่นเองฮะก็หมายความว่าเดอะเม็ดที่สร้างตึกสูงได้แบบนี้นะครับเพราะว่าตั้งอยู่บนที่ดิน 10 ไร่นั่นเองก็คือการสร้างตึกสูงได้เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดควบคุมอาคารนะครับและมันจะมีค่า FAR ครับหรือว่า floor to area ratio นั่นเองเป็นอัตราส่วนพื้นที่อาคารรวมนะครับต่อพื้นที่ที่ดินครับดังนั้นพอพื้นที่ที่ดินมันเยอะเนี่ยมันก็สร้างตึกสูงที่พื้นที่ได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นพอเป็นแบบนี้นี่นะครับทางเดอะเม็ดเนี่ยก็ได้อ้างว่าแบบอาคารของ 125 สาทรเนี่ยมีขนาดใหญ่เกินกว่าขนาดอาคารที่กฎหมายกำหนดครับเพราะต้องหาพื้นที่ดินของเดอะเม็ดออกจากพื้นที่ 10 ไร่นั่นเองครับก็ถือว่าน่าเสียดายแล้วก็ค่อนข้างช็อกพอสมควรนะครับเพราะว่าโครงการนี้ค่อนข้างขายดีนะแป๊บเดียวเนี่ยนะครับขายไปกว่า 50% ของโครงการเลยทีเดียวโดยผู้ซื้อเนี่ยชาวไทย 70% แล้วก็ชาวต่างชาติเนี่ย 30% นะครับก็มาจากหลายที่นะครับสิงคโปร์ญี่ปุ่นนะครับหรือเป็นทางเมียนมาก็มีครับก็เห็นได้ชัดว่าพอข่าวนี้ออกมาเนี่ยนะครับหุ้นตัว TTA เนี่ยร่วงไปถึง 3% เลยทีเดียวในทางแก้ไขแล้วนะครับในฝั่งของทางผู้พัฒนาเนี่ยมี 2 แนวทางนะครับหนึ่งก็คือการขออุทธรณ์ไปยังศาลปกครองสูงสุดนั่นเองหรือว่า2ครับก็คือยื่นตัว EIA ใหม่ครับก็ต้องดูนะครับว่าจะมีการปรับปรุงแก้แบบอย่างไรเพื่อให้ขอใบอนุญาตผ่านได้นะครับเพราะต้องบอกทำเลตรงนี้เนี่ยมันดีมากจริงๆครับโรงเรียนนานาชาติก็เต็มฮะโรงพยาบาลก็เยอะนะครับ office building เนี่ยเพียบใจกลางเมืองเลยครับแล้วก็ราคาประเมินในทำเลตรงนี้เนี่ยนะครับเติบโตตลอดครับโดยราคาคอนโดเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 250,000 บาทต่อตารางเมตรนะครับแล้ว Capital Gain เนี่ยราคาเติบโตเนี่ยอยู่ที่ 1% ต่อปีครับยังไงก็จะช่วยโครงการ 125 สาทรให้ผ่านไปด้วยดี แล้วก็เกิดโปรเจกต์ดีๆให้กับในทำเลแถวนี้นะครับ เพราะว่าพื้นฐานคอนโดเนี่ยดีอยู่แล้ว ทำเลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอเวลา1วินาทีนะ กดติดตามช่องนี้ถึง 1 ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับตามที่ฟังความรู้เชิงลึกนะครับจะจัดลงในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมมีสัมมนา 2 วันนะก็คือมั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะครับถ้าคุณมีเครดิตที่ดีอยู่แล้วอยากจะลงทุนได้รับผลตอบแทนที่เติบโต ค่าเช่าได้เรื่อยๆนะครับ cash flow เป็นบวกรวมถึงราคาเนี่ยไปต่อได้ ก็กด add ไลน์สอบถามคอร์สสัมมนาได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับมี guest speaker เด็ดๆเด็ดดวงเจ๋งๆ มาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้แก่กันอย่างแน่นอนครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะสุดท้ายทีนี้นั่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ